สวยแพงสุดๆ ลิซ่าเฉิดฉาย พร้อมเครื่องประดับมูลค่ามากกว่า 23 ล้านบาท ที่งาน Bvlgari Aurora Award เรียกว่าทำเอา #LisaXBvlgariSeoul ฮอตครองเทรนด์โลกทันที หลังมีการเผยภาพของน้องลิซ่า Blackpink ปรากฏตัวอย่างสวยงามเป็นสง่า ในชุดเดรสคอกว้างสีขาว พร้อมสร้อยคอ Bvlgari Serpenti ในงาน 2002 Bvlgari Aurora Award ซึ่งจัดขึ้นณโรงแรม Grand Walker Hill Seoul ในช่วงค่ำคืนของวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ และการปรากฏตัวของน้องลิซ่าในครั้งนี้ ก็ทำเอาผู้ร่วมงานถึงกับตกตะลึง ในความสวยของน้องลิซ่าพร้อมกับเครื่องประดับสุดหรูของ Bvlgari ค่ะ โดยเฉพาะ Women's Metallic Emerald and Diamond Serpenti Necklace ซึ่งสร้อยงูเส้นนี้ก็มีสนนราคาสูงถึง 313,000 ดอลลาร์ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ราวๆ11ล้าน9แสนบาทค่ะ และนอกจากนี้ค่ะน้องลิซ่ายังสวมกำไลข้อมือ Bvlgari Diamond and Emerald Serpenti Gold Bracelet ซึ่งมีราคาสูงถึง 295,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ และถ้าคิดเป็นเงินไทยกำไลข้อมืออันนี้ก็มีมูลค่ามากกว่า 11ล้าน2แสนบาทค่ะ และถ้ารวมมูลค่าสร้อยงูพร้อมกับกำไลที่น้องลิซ่าสวมใส่ในงานนี้ก็มีมูลค่ามากกว่า 23 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าการปรากฏตัวของน้องลิซ่าในครั้งนี้ สวยสมมง เหมาะกับการเป็น global brand ambassador ของ Bvlgari สุดๆเลยค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ